สวัสดีครับอยู่กับช่องบ้านรีวิวบายฮอนเองครับเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาซื้อร้าน ขนมสิบบาทนะครับ นี่น่าจะเป็นชื่อร้านเลิศล้ำนะครับ เป็นขนมไทยพื้นบ้านนะครับ ทุกอย่างสิบบาท ดูของเต็มร้านเลยนะครับ เฮ้ยสิบบาทเหรอ แม่ค้าสิบบาททุกอันเลยเหรอ สิบบาททุกอันเลยอ่ะห่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูขนม อยากได้เป็นขนมปัง ขนมปังที่ว่าทาเนยแล้วก็กลิ่นกระเทียมอยู่ตรงไหนนะ มีไหม นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่ เจอแล้วนะครับขนมปังกระเทียม เขาขายปลีกเท่าไหร่ สิบสองบาทปะ แล้วก็ อันนี้ขนมรังนก เดี๋ยวเราเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ กล้วยฉาบ อันนี้ก็เป็นขนมปังกระเทียมเหมือนกันมั้ง ชื่อเบสเบน โอ้ข้าวแตนข้าวแตนก็มีสิบบาท นี่ขนมอะไรเนี่ย ของเบสเบนเหมือนกัน อันนี้มั้ง อันนี้ข้าวตัง ขนมข้าวตังนะครับ กะหรี่ปั๊บก็มี เฮ้ย เจอนี้ด้วย ฟุต เป็นผลไม้อบกรอบ อันนี้เท่าไหร่ไหมคะ ถุงละร้อย อ๋อนี่ก็ถุงละร้อย น่า เดี๋ยวดูก่อน จะรับอะไรอีกนะ อ๋อเขามีตะกร้าให้ใส่อยู่ตรงนี้ อันนี้กล้วยตาก อันนี้ขนมขาไก่อะ โอ้ทองม้วนก็มีอุ้ยทองม้วนสิบบาท ข้างนอกไม่ได้นะครับสิบบาทเนี่ย เดี๋ยวค่อยฉาบไปดีกว่าเดี๋ยวเอาทองม้วน โอ้ย อันนี้สิบบาท ทุกทีเห็นบางที่ขายยี่สิบ อืมฝนตก ขนมไทยสิบบาท อันนี้ก็สิบบาทเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้หน่อย อันนี้เป็นขนมไทย ลูกเกด ขนมชั้นนะครับ อันนี้อะไรนะ ขนมตาลเหรอ นี่ก็เป็นขนมปังพวกโร ม้วนเป็นม้วน โอ้ย อ่ะสามห่อนี่แหละครับ เดี๋ยวพิกัดร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามกับนี่เลยนะครับ นี่พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับ ศาลเจ้าพ่อทับนะครับเยื้องๆนิดนึงนะครับ เข้ามาในตลาดสำโรงนะครับนี่นี่ทางเข้าตลาดสำโรง
เอาข้าวโพดห้าสอง มีจ้าเอาแล้ว โอนได้หกร้อย ข้าวโพดห้า โอนไปหกร้อย
ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะ เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ละ สามห่อสามสิบบาท ก็จะเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย แม่พร มินตรา ประมาณนี้นะ แบรนด์ รัศมีนี่ครับ อืม อันนี้ยี่ห้อรัศมี อันนี้ของอะไรเนี่ย ร้านปังปอน
ข้าวโพดถุงนึงข้าวโพดแบบไอ้เนี่ยรวมๆอ่ะ
ก็คุ้มนะครับ สิบบาท หาซื้อ
ก็เป็นสองร้อยเซ้งสองร้อยหกสิบ
ไม่ค่อยได้ละ เดี๋ยวนี้
เอานี่เพิ่มไป
เราจ่ายตังค์
เก็บ
กระปุกเท่าไหร่ป้า
อันนั้นข้าวโพดสิบบาทไปขายสิบห้า
ไอ้ข้าวโพดนั่นน่ะ สิบบาทนะฮะ อ๋อ
ขายสิบห้าสิบสามก็ได้
อ๋อครับ สามอัน สามสิบบาท ครับ ก็ใครอยากมาซื้อนะครับ ก็มากันได้นะครับ ก็จะเปิดช่วงเช้านะ น่าจะถึงเที่ยงนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ